หน่วยอาหารดีมีประโยชน์
นิทานเสริมพัฒนาการ ชี้ให้เด็กเห็นถึงการดูแลสุขภาพของตนเอง เรื่อง แม่จ๋า หนูปวดท้อง มีลูกกระต่ายน้อยน่ารักตัวหนึ่ง ชื่อว่าหางปุย เป็นลูกกระต่ายที่ชอบน้ำอัดลม ขนม และลูกอมมาก คุณแม่ไม่ชอบให้หางปุยกินน้ำอัดลม เพราะคุณแม่บอกว่าน้ำอัดลมนอกจากจะไม่มีประโยชน์แล้ว ยังทำให้ร่างกายไม่เจริญเติบโตด้วย นอกจากนี้หางปุยยังเป็นเด็กที่กินข้าวยาก เลือกกิน แล้วก็กินน้อย ทำให้หางปุยตัวเล็ก ไม่แข็งแรง ป่วยบ่อย หางปุยเป็นเด็กดื้อ ไม่เชื่อฟังคุณแม่ ชอบแอบไปซื้อน้ำอัดลมกินบ่อยๆ หางปุยจะแอบเอาเงินค่าขนมไปซื้อน้ำอัดลมที่ร้านค้ากินทุกวัน วันนี้เป็นวันหยุด หางปุยแอบเอาเงินไปซื้อน้ำอัดลมกิน3 ขวด 2 วันต่อมา หางปุยตื่นขึ้นมาก็รู้สึกปวดท้อง และเริ่มปวดมากขึ้นทุกที ในท้องของหางปุยเสียงดังโครกคราก หางปุยปวดท้อง แสบท้องเหมือนมีอะไรมาบีบท้อง หางปุยทนไม่ไหว จึงร้องไห้เสียงดัง
แม่จ๋า แม่จ๋าช่วยด้วย หนูปวดท้องจังเลย
คุณแม่ได้ยินเสียงร้องไห้ของหางปุย จึงรีบมาดู หางปุยจึงบอกคุณแม่ว่า
หนูปวดท้องมากเลยค่ะคุณแม่
แล้วหางปุยก็เข้าห้องน้ำไปอาเจียน คุณแม่จึงรีบพาหางปุยไปหาป้าหมอที่โรงพยาบาลทันที เมื่อคุณแม่พาหางปุยไปหาป้าหมอ ป้าหมอตรวจอาการ แล้วก็บอกคุณแม่กับหางปุยว่า หางปุยเป็นโรคกระเพาะ เพราะกินน้ำอัดลมมากเกินไป หางปุยต้องนอนรักษาตัวให้น้ำเกลือที่โรงพยาบาล ป้าหมอบอกว่า เพราะว่าหางปุยกินน้ำอัดลมมากเกินไปนะจ๊ะ ทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหาร แล้วน้ำอัดลมยังเป็นตัวทำลายแคลเซียมอีกด้วยนะ ทำให้ร่างกายหยุดการเจริญเติบโต และยังมีกาเฟอีนที่ทำให้นอนไม่หลับอีกด้วย คุณแม่ยังบอกหางปุยอีกว่า น้ำอัดลมนอกจากไม่มีประโยชน์แล้วยังมีโทษหลายอย่าง เหมือนที่ป้าหมอบอก และยังทำให้เจ็บป่วย ต้องเสียเงินค่ารักษาอีกด้วย เมื่อหางปุยหายดีแล้ว ก็ออกจากโรงพยาบาล หางปุยสัญญากับคุณแม่ว่า
ต่อไปนี้หางปุยจะไม่กินน้ำอัดลมอีกแล้วค่ะ เพราะหางปุยไม่อยากเข้าโรงพยาบาลอีก
นิทานเรื่องแม่จ๋าหนูปวดท้องที่จบลงไป นักเรียนเห็นหรือเปล่าคะว่าหางปุยมีอาการอย่างไร ใช่แล้วค่ะ เขามีอาการปวดท้องอย่างมากน่าสงสารสุดๆไปเลย ก็เพราะว่าหางปุยชอบดื่มอะไรเป็นประจำคะ ถูกต้องเลยค่ะ น้ำอัดลม การที่หางปุยดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำทำให้เขาปวดท้องจนต้องไปหาคุณหมอ เพื่อทำการรักษา แต่นอกจากนี้การดื่มน้ำอัดลมไม่ใช่เพียงแต่ปวดท้องอย่างเดียวนะคะ จะมีอาการอื่นอีกก็คือ ปวดฟันได้ด้วยนะคะ เพราะในน้ำอัดลมจะมีความหวานที่มาก เจ้าหนอนตัวเล็กตัวน้อยที่อยู่ในช่องปากของเราชอบดื่มน้ำตาล จะทำให้ปวดฟันอย่างทรมานได้ด้วยนะคะ ดังนั้นนักเรียนควรเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ อาหารที่มีประโยชน์คืออาหารที่ทานเข้าไป แล้วทำให้เราเจริญเติบโต แข็งแรง มีพลัง รวมถึงเป็นอาหารที่ทำให้เราอิ่มท้อง นอกจากนี้การทานผักผลไม้ก็จะช่วยเรื่องการขับถ่ายให้เราไม่ท้องผูกด้วยนะคะ รวมถึงช่วยให้เรามีผิวพรรณที่ดี ใบหน้าที่สดชื่น แจ่มใส นักเรียนคะ เรามาทานผักผลไม้กันทุกวันนะคะ นักเรียนคะ เรามาฟังเพลงอาหารดีมีประโยชน์ อาหารดีนั้นมีประโยชน์ คือผักสดและเนื้อหมูปูปลา เป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานา ล้วนมีคุณค่าต่อร่างกายของเรา อาหารดีนั้นมีประโยชน์ คือผักสดและเนื้อหมูปูปลา เป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานา ล้วนมีคุณค่าต่อร่างกายของเรา อาหารดีนั้นมีประโยชน์ คือผักสดและเนื้อหมูปูปลา เป็ดไก่ไข่นมผลไม้นานา ล้วนมีคุณค่าต่อร่างกายของเรา ฟังเพลงอาหารดีจบไปแล้ว เรามาช่วยกันแยกประเภทจากภาพระหว่างอาหารดีที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรากันดีกว่าค่ะ มาเลยค่ะ มาดูภาพสวยๆที่คุณครูเตรียมมา ภาพแรกมาแล้วค่ะ นี่คือภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือผักต่างๆ นักเรียนชอบกินผักอะไรกันบ้างบอกคุณครูมาหน่อยนะคะ ส่วนคุณครูชอบทานมะเขือเทศ ฟักทอง ผักกาด ผักบุ้ง ชอบเหมือนกันหรือเปล่า นักเรียนคะ เราเรียนรู้ไปแล้วว่าการทานผักเป็นประจำจะทำให้เรามีสุขภาพดี การขับถ่ายของเราจะท้องผูกหรือเปล่าคะ ใช่แล้วจะไม่ท้องผูก และนอกจากนี้นะคะ จะทำให้เรามีผิวพรรณที่ดี มีสุขภาพที่ดี เพราะเราได้รับเกลือแร่และวิตามินจากผักนั่นเองค่ะ เราทานผักกันทุกวันนะคะ ภาพต่อมาค่ะ นี่คือผลไม้ใช่แล้วค่ะ นักเรียนชอบทานผลไม้อะไรกันบ้างคะ คุณครูชอบเหมือนกัน คุณครูชอบทานแอปเปิ้ล องุ่น เงาะ และก็ทุเรียน ผลไม้ต่างๆที่เราชอบทาน และผลไม้อีกหลายๆอย่าง ที่จะทำให้เราทานเข้าไปแล้ว การขับถ่ายไม่ท้องผูก รวมถึงทำให้เราสดชื่น มีความสุขที่ได้ทานผลไม้ จะทานเป็นลูกเป็นชิ้นหรือนำไปปั่นเป็นน้ำผลไม้ ก็ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา มีวิตามิน เกลือแร่ที่ร่างกายของเราต้องการทั้งนั้นเลยนะคะ ภาพต่อไปคือภาพ ข้าว ใช่แล้ว ข้าวมีประโยชน์ต่อร่างกายหรือเปล่านะ เมื่อข้าวมีประโยชน์ แล้วนักเรียนทานข้าวกันหรือเปล่า คุณครูชอบทานข้าวมันไก่ นักเรียนคะ ข้าวเมนูต่างๆ นักเรียนชอบกินเมนูอะไรกันบ้างคะ ข้าวนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา ทำให้เรา ถ้าเกิดเราหิวมาทานข้าวไปเราจะรู้สึกยังไงขึ้นมาเลยคะ ถูกต้องอิ่มท้องขึ้นมาเลย แล้วก็สดชื่นขึ้นมา จากที่เราไม่มีพลัง เราก็มีพลังขึ้นมา นี่คือประโยชน์จากข้าว แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กๆทานข้าวเยอะเกินไป จนเราจุกอิ่ม ไม่ไหวแล้วแบบนี้ กินเป็นประจำ กินเยอะๆมากๆ เกินความต้องการ จะทำให้เรามีภาวะของโรคอะไรได้คะ ถูกต้อง โรคอ้วน ทานมากเกินไปเป็นโรคอ้วน ถ้าเกิดไม่ทานข้าวล่ะคะ ไม่เอาแม่ค่ะ หนูไม่กิน กินข้าวหน่อยลูก ไม่เอาไม่กินจะกินขนม ไม่อยากกินข้าว ถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆ เด็กนักเรียนก็จะผอม ไม่ใช่ผอมอย่างเดียว การไม่ทานข้าวเราจะปวดอะไรได้บ้างคะ ปวดท้อง ปวดท้องไม่พอปวดหัวได้ด้วย ทางที่ดีแล้วเมื่อข้าวมีประโยชน์เราควรทานข้าวในมื้อของอาหาร ไม่ทานมากหรือน้อยเกินไป จะทำให้เราแข็งแรงเติบโต และมีสมองที่ฉลาดได้ นักเรียนคะ ดูภาพที่คุณครูเตรียมมาแล้วบอกคุณครูหน่อยสิคะว่า ในภาพนี้มีอาหารขนมอะไรบ้าง อาหารขนมต่างๆนี้นะคะ มาเริ่มกันจากสิ่งแรกคือน้ำอัดลม น้ำอัดลมทบทวนอีกครั้งหนึ่งมีประโยชน์หรือเปล่า ไม่มีประโยชน์ เพราะว่ามีความหวานแล้วก็มีความซ่า มีกรด กัดกระเพาะของเราให้เจ็บทรมาน ปวดท้อง กินมากไป ฟันของเราจะเป็นยังไงคะ ฟันผุ เพราะว่าจะทำให้มีหนอนกัดกินฟันของเราจนเป็นโพรง ขนมต่างๆ มาถึงขนมกรุบกรอบ ขนมห่อสีต่างๆ ที่เราชอบไปซื้อกินห่อ 5 บาท 10 บาท 20 บาท ตามร้านสะดวกซื้อ แบบนั้นมีความมัน มีแป้ง เหมือนเรากินน้ำมัน เป็นช้อนไปเลยค่ะนักเรียน รู้ไหมยิ่งกินมากไปจะส่งผลเสียต่อร่างกายของเรา จะทำให้เราเป็นโรคอ้วน อาจจะทำให้เราปวดหัวมากๆ เป็นความดัน และก็ทำให้เลือดของเราไหลเวียนไม่สะดวกด้วยนะคะ มาดูขนมชิ้นต่อไป เมื่อกี้ขนมกรุบกรอบนั้นมีประโยชน์หรือเปล่า ไม่มีใช่ไหม มาดูขนมต่อไปค่ะ แซนด์วิชใช่ไหม แซนด์วิช แฮมเบอร์เกอร์ พิซซ่า เด็กๆชอบทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ แล้วเป็นชิ้นๆยาวๆแบบนี้ เป็นอันๆ เป็นแท่งแบบนี้คืออะไรคะ ไส้กรอก รวมถึง เขามีภาพมันฝรั่งที่ไปทอดใช่ไหมคะ ดูสิคะว่าอาหารแต่ละอย่างนี้ นักเรียนคะ ไม่มีประโยชน์ยังไงรู้ไหมคะ ก็เพราะว่ามีแป้ง น้ำตาลที่มากเกินไป แล้วนักเรียนสังเกตดูสิคะว่า มีผักหลายอย่างหรือเปล่า มีผักมากหรือเปล่า ทำให้ถ้าเกิดเรากินเข้าไปมากๆบ่อยๆ ร่างกายของเราก็มีแต่โรค มีแต่อ้วน มีแต่ร่างกายที่อ่อนแอไม่แข็งแรง กินขนมแบบนี้ไปวิ่งแข่งกับใครก็ไม่ชนะ สู้มากินผักผลไม้ วิ่งแข่งกับใครก็ชนะเลิศแน่นอนเลยค่ะ นักเรียนคะ ภาพนี้คืออาหารอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นอาหารที่หาซื้อง่ายมากๆเลยค่ะ ซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อ แช่ไว้ในช่องแข็ง หรือแช่เย็น เมื่อเราสั่งหรือเราซื้อกลับบ้าน ก็นำมาเวฟหรือนำมาอุ่น อาหารประเภทนี้เรียกว่า อาหารแช่แข็ง นักเรียนเคยกินอาหารแบบนี้กันแน่นอนเลยคุณครูเชื่อเลยค่ะ แต่นักเรียนรู้หรือเปล่าคะว่าอาหารแบบนี้นั้น มันมีประโยชน์ที่น้อยกว่าอาหารที่คุณแม่ทำให้เรากินที่บ้าน หุงข้าว สุกใหม่ แล้วรับประทานร่วมกัน โดยที่ไม่นำไปแช่ตู้เย็น แล้วผ่านการอุ่นหรือการเวฟก่อน ดังนั้นอาหารในรูปแบบนี้ที่ผ่านการเวฟ ผ่านการอุ่นจะมีคุณค่าทางอาหารที่น้อยลง และนอกจากนั้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการเติมสีเติมกลิ่นปรุงแต่งให้อร่อยมากยิ่งขึ้น ก็ยิ่งทำให้สุขภาพของเราแย่ลงนะคะ ดังนั้นอาหารแบบนี้คุณครูบอกเลยค่ะว่า มีประโยชน์น้อยมาก เราควรรับประทานอาหารที่คุณแม่เป็นคนทำให้เราทาน เพราะอาหารฝีมือคุณแม่ อร่อยที่สุดและมีประโยชน์ที่สุดเลยค่ะ อาหารต่างๆที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ คืออาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ นักเรียนสามารถเลือกรับประทานอาหารได้ คุณครูหวังเลยนะคะว่านักเรียนจะได้รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อร่างกายที่แข็งแรง และทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตสมวัยนั่นเองค่ะ